ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ท่านได้เมตตามาค่ะแม่น้อยก็ได้พาน้องนะคะน้องบุญเกิดน้องบุญช่วยแล้วก็น้องส้มเปรี้ยวนะคะไปรับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแม่น้อยก็ ไป แม่น้อยก็ให้ เด็กๆรับวัคซีนนะคะแล้วก็หยอดเห็บหมัดแล้วก็ถ่ายพยาธิด้วยนะคะ ค่ะแม่น้อยก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ ขอให้ท่านนะคะแล้วก็ครอบครัวของท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะค่ะแต่ว่าที่บ้านสามบุญนะคะก็ยังขาดทรายแมวนะคะขาดทรายแมวยังไม่เพียงพอกับเด็กๆนะคะท่านใดจะเมตตา ทรายแมวเด็กๆได้นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณ ท่านล่วงหน้าด้วยนะคะไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะร่ำรวยร่ำรวยกันตลอดไปนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆเรื่องค่ะเนี่ยค่ะ ก็พาเด็กๆนะคะมาถึงที่คลินิกคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้อยก็ จะได้ซื้ออาหารเม็ดมาให้กับน้องหมาจรด้วยนะคะเพราะว่าอาหารเม็ดก็หมดแล้วนะคะแม่น้อยก็จะจัดสรรนะคะไปซื้ออาหารเม็ดไปซื้อ ทรายแมวนะคะแล้วก็ซื้ออาหารเปียกให้กับเด็กๆด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะ มันก็ยังไม่พอนะคะก็ยังไม่พอนะคะได้โปรดเมตตาเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆก็ยังต้องการอยู่นะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะ ก่อนที่จะรับวัคซีนนะคะเด็กๆก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้านะคะ อันนี้คือคลิปตอนเช้านะคะ ให้อาหารเด็กๆค่ะ ให้อาหารเด็กๆ ก็นี่แหละค่ะ ดูแลเด็กๆนะคะ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนทรายแมวให้เด็กๆนะคะ ทำความสะอาดให้กับเด็กๆค่ะ วันนี้ที่บ้านก็มีลมนะคะ อากาศเย็นๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆเล่น วงล้อที่เป็นออกกำลังกายนะคะ ดีมากเลยนะคะ เล่นกันเปลี่ยนกันเล่นนะคะ เห็นแล้วโอ้โห มีความสุขมากเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ส้มอีกครั้งนะคะ ทรายแมวของเด็กๆยังขาดอยู่นะคะ ได้โปรดเมตตาทรายแมวเด็กๆด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ ได้กล่องมาใหม่นะคะ <laughs> ได้กล่องมาเพิ่มอีก2อันค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นอนอุ่นๆนะคะ เอาที่นอนเข้าไปเยอะแยะเลยค่ะ มีที่อุ่นๆให้อยู่นะคะ เด็กๆค่ะ มาดูตรงนี้นะคะไอ้ที่ผ้าเขียวๆคลุมใครไว้นะคะ น้องมุดเข้าไปนะคะอ้าวแน่ ใครเอ่ยนะเป็นน้องบุญเติมนะคะ น้องบุญเติมมุดเข้าไปในผ้าเขียวๆนะคะ ดูน้องนะ <laughs> ไม่ยอมออกมาเลยนะคะ ไม่ยอมออกมาเลยค่ะ อบอุ่นนะคะ อบอุ่นผ้าเขียวๆอยู่ในบ้านนะคะ ดูค่ะ <laughs> ชอบนะคะ ชอบมากเลยค่ะ อบอุ่นนะคะ อบอุ่นมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นอนเบียดกันก็อบอุ่นนะคะ นอนเบียดกันค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ